จี เอ็ม ยืนยันสมาชิกวง wave คนที่ ห้า มาแน่ปีหน้า ถ้าใครพลาดวิดีโอเปิดตัวงานเกมเมื่อวานนะคะ ก็จะรู้เลยว่า จี เอ็ม ได้บอกใบ้แล้วนะคะ การ comeback สองพันยี่สิบสี่ ของสมาชิกคนที่ห้า
Okay.
ซึ่งวง wave ตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดอยู่ สี่ คนนะคะ คนแรกก็จะเป็นในส่วนของลิเลียนาส่วนคนที่ สอง นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องยีน่าส่วนคนที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องซินนิเชียของเรา ส่วนตัวที่ ห้า นะคะก็ต้องมารอลุ้นเอานะคะ เพราะว่านี่คือผลโหวตนะคะ final ของวง wave ครั้งสุดท้าย ซึ่ง สี่ คนที่ได้เดบิวต์ก่อนเพื่อนนะคะ ก็จะมีซินิเทรีย เตียวเซียน ลิเลียนา แล้วก็ยีน่า ส่วนคนที่ได้อันดับรองลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรอเรียล คลิกซี่ คาเฟนี่ แล้วก็ไวโอเลตแล้วทุกคนคิดว่าใครมีสิทธิ์ที่จะได้เป็น wave คนที่ ห้า ในส่วนไวโอเลตหญิงมองว่าไม่ใช่ลูก จี เอ็ม อีกต่อไปนะปัดตุบได้ปะ ในส่วนของลอเรียลนะก็แบบโดนแกงบ่อยเกินไปนะไม่ buff ไม่ nerf อะไรหญิงว่าก็ไม่น่ามี ในส่วนของคาเฟนี่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรในเกมมากนัก ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน จี เอ็ม ส่วนตัวหญิงคิดว่าตัวที่จะได้เป็น wave ตัวที่ ห้า นี่เลยค่ะคลิกซี่ของเราซึ่งนางอ่ะโดน buff damage ก็แรงมากแถมไม่โดน nerf ด้วยแล้วทุกคนคิดว่าใครคือสมาชิกคนที่ ห้า ของวง wave คอมเมนต์บอกกันได้จ้าเออในคลิปก่อนไปนะคะ ฉันดื่มเตียวเซียนไปได้ไง wave คนที่ สี่ นะคะ อาจจะเป็นข้อผิดพลาดก็ขอเสริมไว้ท้ายคลิปแล้วกันจ้าไปละบ๊ายบาย